มาลุยกันต่อในอีกวันหนึ่งครับ คุยกับทุกคน
あのね。
เอาละลงมาข้างล่าง เอาละลงมาข้างล่าง อะไรเนี่ยหนังสือที่เขียนเรื่องอดีตเหรอ ที่บ้านมีอยู่เพียบเลยอ๋อนี่ไงให้มาคุยกับลัวน่านี่เองคนที่มีหนังสือ ต้องการหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาดูดีกว่า
なるほどね。
เดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวค่อยมาดูผมว่ากลัวมันจะมันดึกดื่นเลยเดี๋ยวทำงานในฟาร์มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราหาลัวน่านะครับ ไป ออกไปทำงานในฟาร์มให้เสร็จก่อนครับ
やあ。
อ้าว ไงชิซุกะ มีอะไรเหรอ
いいわね。
ได้ยินว่าโนบิตะไปซื้อของจากทุกร้านในเมืองแล้วสินะ ทุกคนคงดีใจที่ไปอุดหนุนนะ
それで。
ฉันเลยเตรียมของขวัญเพื่อเป็นการฉลองการซื้อของครบทุกร้านให้โนบิตะน่ะหืม
わあ。
ของขวัญงั้นเหรออะไรเหรอ
あのね。
รู้สึกเขินนิดหน่อยนะหุ่นไล่กานี้เอาแบบมาจากตัวฉันเองอ่ะชาวเมืองทำให้น่ะ อยากให้ลองไปตั้งไว้ในฟาร์มนะ โอ้หุ่นไล่กาชิซุกะงั้นเหรอ ขอบใจนะ
それじゃ。
ฉันจะเตรียมไว้ให้อยากได้เมื่อไหร่ก็มาบอกนะ
よろしくね。
จากนี้ไปก็ไปอุดหนุนร้านต่างๆในเมืองต่อไปนะโอเค เอาให้ก็เอาเลยดิชิซุกะอยู่นี่นี่จำได้นี่ไง นี่หุ่นไล่กาชิซุกะ ว่าแต่ อยู่ไหน อยู่ในไอ้เฟอร์นิเจอร์ปะ นี่ลืมขายเมื่อวานโอ้โหตัวละพันพันกว่า โอ้อัปเกรดเบ็ดตกปลาทีเดียวได้ตัวละพันกว่านะครับเฮ้ยคุ้มว่ะ เฮ้ยมารดน้ำต้นไม้สิ วันนี้อากาศดีนะอะไรเนี่ย อ๋อรดน้ำสับปะรดแล้วตกใจนึกว่ามีอะไร
大丈夫かい？
รดน้ำข้าวโพดแล้วเดี๋ยวนะ ลองหุ่นไล่กามาใส่ดิ เลือกเฟอร์นิเจอร์นี่ไงหุ่นไล่กาชิซุกะ เปลี่ยนทิศทางกด Y นะครับ เอาไว้ตรงไหนดีเอาไว้ตรงกลางเลยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่วางประดับไว้อย่างนั้นนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ ไหนๆก็ได้มาใช้ให้คุ้มหน่อย โอเค รดน้ำต้นไม้ครับ วันนี้ได้พวกพูดมาช่วยงานนะครับถือว่าดีจัดว่าแจ่ม เอาละผมน่าจะเก็บทุกอย่างหมดละ เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อดูหนังสือที่ว่าเลยแล้วกันนะครับมา โอ้หนังสือที่เขียนเรื่องอดีตเหรอจริงเหรอมาจัดไป เล่นตามเนื้อเรื่องนะครับโอ้โหห้องรกมาก <laughs> จะหาหนังสือนั้นเจอภายในห้องนี้หรือ เดินไปเดินมา
ちょっと。
ปัดโธ่อย่าเดินวนไปวนมาอย่างนี้สิฉันเสียสมาธิแย่นะอยู่นิ่งๆสิ
ごめん。
โทษทีโทษทีเอ่อแต่ฉันไม่มีอะไรทำนี่นะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปตรวจสอบเนื้อหาของหนังสือที่ยังไม่ได้ตรวจดูตรงนั้นสิ
うーん。
มันยากเกินไปฉันอ่านไม่ค่อยเข้าใจอะนะ
もう。
โถ่เอ้ยงั้นก็อยู่นิ่งๆซะ
まあまあ。
ใจเย็นๆนะทั้งสองคน
ねえ。
ลัวน่าแน่ใจใช่ไหมว่ามีเหตุการณ์ที่คล้ายๆการเขียนอยู่ในหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในบ้านนี้น่ะ
ええ。
ใช่มีอยู่แน่ๆ
えーっと。
แต่ไม่ใช่เรื่องที่ฉันสนใจเท่าไหร่ก็เลยลืมไปแล้วว่าเขียนว่าอะไรอ่ะ
えーっと。
เอ๊ะหนังสือที่เขียนเรื่องนั้น
うーん。
คือหนังสือเกี่ยวกับลมหายใจของปีศาจร้ายใช่ไหม
ええ。
ใช่ ลมหายใจของปีศาจร้ายคืออะไรวะ หืม
あ
เจอแล้วเล่มนี้ไง ไหนเล่มนี้เหรอ
えーっと。
เออตรงนี้สินะ
うんうん。
สัญญาณเกิดการเอ้ยสัญญาณการเกิดลมหายใจปีศาจชั่วร้ายมีเพียงสิ่งเดียว
えーっと。
ผู้ที่ประสบภัยลมหายใจของปีศาจร้ายกล่าวว่าก่อนที่จะเกิดภัยพิบัตินี้ต้นไม้และต้นหญ้าจะเริ่มเหี่ยวเฉา
なるほどね。
เนื่องจากเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันในเมืองจึงเกิดเป็นปัญหาใหญ่ว่าเป็นสาเหตุอะไรเป็นสาเหตุกันแน่ เอ๊ะ
そういえば。
จะว่าไปคุณปอมก็เคยบอกว่าต้นไม้ใบหญ้าเริ่มเหี่ยวเฉาก่อนเกิดลมหายใจปีศาจร้าย
えーっと。
เออแต่เขาบอกว่าวิทยาศาสตร์เป็นต้นเหตุจริงๆแล้วเป็นเพราะลมหายใจของปีศาจหรอกเหรอ
うん。
อืมอ่านแค่ประโยคนี้ก็ไม่รู้ถึงขนาดนั้นหรอกนะมีเขียนเกี่ยวกับสาเหตุและวิธีการแก้ปัญหาไหมอ่ะ
いえ。
ไม่มีนะดูเหมือนว่าตอนนั้นจะไม่รู้สาเหตุน่ะ
はあ。
คงเป็นสถานการณ์ที่แตกตื่นน่าดูเลยข้อมูลก็ขาดขาดหายหายไม่มีอะไรที่เชื่อมโยงกับการแก้ไขปัญหาได้เลย
うん。
งั้นเหรอ
わわわわ。
โอ้นี่หมายความว่าไงเนี่ยอาจจะเกิดลมหายใจปีศาจร้ายขึ้นอีกครั้งงั้นเหรอถ้าเป็นอย่างนี้เราก็แย่แน่ต้องรีบไปบอกให้ทุกคนรู้แล้ว
まったく。
ใจเย็นๆก่อนสิไปบอกทุกคนแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาแล้ว
だって。
แต่คุณเซลลี่บอกว่าเมืองข้างๆต้นไม้ใบหญ้าเริ่มเหี่ยวเฉาแล้วนะ
だけど。
เราก็ไม่รู้วิธีแก้ปัญหาแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ในขอบเขตที่กว้างขนาดไหนด้วย
はあ。
แบบนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เลยอีกอย่าง
うんうん。
เราไม่รู้ด้วยว่านี่เกี่ยวกับลมหายใจของปีศาจร้ายจริงๆหรือเปล่า
うん。
เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นโรคอื่นที่พวกเราไม่รู้จักก็ได้นะงั้นเหรองั้นก็โล่งอกไปทีอืม
もう！
เอ้ยโล่งอกได้ไงเล่าแต่พืชที่เหี่ยวเฉาเป็นเรื่องจริงใช่ไหมล่ะอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ
はあ。
นายเนี่ยตีโพยตีพายคนเดียวเลยนะ
だけど。
ยังไงก็ตามรู้สึกถึงลางสังหรณ์ยังไงก็ไม่รู้นะไลท์
うん。
นั่นสินะแต่มีเพียงแค่เนื้อหาแค่นี้
えーっと。
ถึงจะอย่างนั้นแต่ก็มีทางหาข้อมูลได้มากกว่านี้หรือไงล่ะมีคนที่มีหนังสือมากกว่าฉันในตอนนี้อีกเหรอ
うーん。
อืมขนาดลัวหน้ายังไม่รู้แล้วต้องทำยังไงต่อล่ะเนี่ย
えーっと。
ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ก็ต้องถามคนที่มีชีวิตอยู่ในขณะนั้นเท่านั้นแหละ
うーん。
ถ้าทำได้มันก็ดีหรอกน่า
いえ。
ฝันลมๆแล้งๆก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเราต้องคิดหาทางออกที่ทำได้จริงหน่อยสิ
ねえ。
มีข้อมูลอยู่ในปราสาทบ้างไหมอ่ะ
うん。
ถ้าท่านแม่ยอมร่วมมือด้วยก็ดีก็อ่า
うーん。
ทั้งสองคนไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเหรอเนี่ยเราเองก็จะช่วยได้บ้างแต่ไม่มีอะไรที่เราทำได้เลยนะสิ
えーっと。
คนที่มีชีวิตอยู่ในยุคที่ลมหายใจของปีศาจร้ายงั้นเหรอใครจะอายุยืนถึงขนาดนั้นล่ะ
あ
เอ๊ะไม่แน่นะว่าคนคนนั้นใครอะ ก็มีแต่ยายปอมป่ะที่ดูแบบว่า อายุยืนสุดในหมู่บ้านนี้ คนชอบหนังสือโบราณจบไปแล้ว อัปเดตสิ่งที่ต้องทำไหนดูดิ มีอะไรมาใหม่ ใครอยู่มาตั้งแต่อดีต ให้ไปถามหาคนที่อยู่ในเมืองมาตั้งแต่อดีต ผมว่าคุณยายปอมอ่ะ แป๊บนึงนะ ไม่ใช่ด้วยเฮ้ย อ๋อ เทพธิดาไง เย็ดเข้โอเคงั้นเราไปหาเทพธิดาครับ ลืมไปเลยว่ามีเทพธิดาอยู่ งั้น เดี๋ยวผมลองไปหาเทพธิดาครับ ไป มาถึงแล้ว อยู่ปะเนี่ย ต้องโยนผลผลิตลงไปปะแต่ผมโยนลงไปแล้ววันเนี้ย อ้าวโยนไม่ได้แล้วครับ จบข่าว โอเค งั้นเดี๋ยว เราค่อยมาใหม่ทีวันพรุ่งนี้ แล้วกัน วันนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมโยนไปละ เฮ้ย นี่ไง อยู่นี่โถเอ้ย อ้าวโนบิตะคุง มีอะไรจะถามกันเหรอ อืม ขอถามเรื่องแปลกๆหน่อย ไหนลองดิ cutscene เลยว่ะ เอ่อ ขอถามอะไรแปลกๆหน่อยได้ไหมครับ
何？
โอ้ มีอะไรเหรอ ห้ามถามเรื่องที่มันเสียมารยาทนะ
どう？
ท่านเทพธิดารู้จักเรื่องลมหายใจของปีศาจร้ายไหมครับ
え
โอ้ รู้จักสิ
えーっと。
หรือว่าเทพธิดาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ตอนที่เกิดลมหายใจของปีศาจร้ายน่ะ
ええ。
ใช่ ฉันอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว โอ้ อยู่จริงๆด้วยแฮะ สมกับเป็นท่านเทพธิดาเลย
あれ？
ลมหายใจของปีศาจร้ายเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยนานมาแล้วใช่ไหม ถ้าอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นท่านเทพธิดาก็อายุ หลายคง ไม่ค่อยได้ยินเลยนะ ได้ยินไม่ค่อยชัดเลยนะ เออเออเออเปล่าไม่มีอะไรหรอกครับ
はあ。
เลือกอายุไม่ได้นะผู้หญิง แล้วทำไมถึงมาถามเรื่องนั้นล่ะ
実は。
เออ คือว่า เล่าให้ฟังละ
うーん。
งั้นเหรอ เกิดเหตุการณ์ที่คล้ายกับสัญญาณการเกิดลมหายใจของปีศาจร้ายกันเหรอ
えーっと。
อุตส่าห์มาที่นี่ทั้งทีขอโทษด้วยนะที่ต้องตอบแบบนี้น่ะ
うーん。
ฉันเองก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะว่าลมหายใจของปีศาจร้ายน่ะมันคืออะไร
はあ。
ไม่ว่าจะเป็นฉันหรือใครก็ตามที่อยู่ในตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าสาเหตุจริงๆเนี่ยมันคืออะไร
そん
อะไรกันเล่า
な。ごめんなさ
ขอโทษด้วยนะที่ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะโนบิตะคุง
い。
สิ่งที่ฉันพอจะบอกได้ก็คือ
えーっと。
ลมหายใจของปีศาจร้ายไม่ใช่เรื่องนิทาน แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง
はあ。
ตอนนั้นสภาพการเลวร้ายทุกคนต้องอพยพจากดินแดนที่อยู่ เป็นสาเหตุให้เราพลัดพรากกันเป็นเวลานานน่ะ
そんな。
ยิ่งได้ฟังแล้วยิ่งปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แน่นอน ท่านเทพธิดาพอจะมีเบาะแสอะไรบ้างไหมอ่ะ
うーん。
ฉันเองก็อยากช่วยหรอกนะ แต่นั่นสิ หืม
あら？
เครื่องประดับที่คอนั่นเป็นของราชอาณาจักรแคลนเหรอ
え？
เออเออใช่ครับ อืม
あ。
ฉันนึกออกแล้ว มีคนที่รู้รอบรู้เรื่องลมหายใจของปีศาจร้ายมากกว่าฉันอีกนะ
うわ
จริงเหรอ ใครกันเหรอครับ เมื่อก่อนมีนักวิชาการที่มาที่นี่เพื่อสอบถามฉันเรื่องต่างๆน่ะ
うん。
ได้ยินว่าบังเอิญรู้จักที่นี่จากในหนังสือในปราสาทน่ะ
それでね。
นักวิชาการคนนั้นมีเครื่องประดับห้อยคอที่คล้ายๆของไลท์เลย
ええ。
เอ๊ะ มีเรื่องบังเอิญอย่างนั้นด้วยเหรอเนี่ย เป็นท่านพ่อแน่นอน เครื่องประดับคล้ายๆกัน
ね
ท่านเทพธิดา นักวิชาการคนนั้นเป็นยังไงเหรอครับ
え。えーっと。
เป็นคนยังไงเหรอเป็นผู้ชายที่ดูใจดีมากเลยจะว่าไปก็คล้ายเธอนั่นแหละมาจากราชวงศ์เดียวกันเลยล่ะ คิดแล้วเชียว
実は。
ท่านเทพธิดาเครื่องประดับที่คอนี่นะไม่ใช่ของที่คล้ายๆกันหรอกครับ
え？
เอ๊ะหมายความว่าไงเหรอ
あのね。
ท่านเทพธิดาเคยเห็นอันเดียวกันนี่แหละครับฉันได้รับมาจากเขาน่ะ
あら？
เอ๊ะรู้จักเขาจริงๆด้วยเหรอคนในครอบครัวงั้นเหรอ
うん。
ท่านพ่อนะครับอ่าชัดเจนพ่อของไลท์งั้นเหรอ
え？なるほどね。
ท่านพ่องั้นเหรอ อืมไม่ผิดแน่ปู่มักจะบอกว่าฉันหน้าคล้ายท่านพ่อน่ะ
うん。
แต่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขามาทำอะไรถึงขั้นนี้น่ะ เขาสนใจเรื่องลมหายใจของปีศาจร้ายแล้วก็มาเคยถามฉันเรื่องนั้นด้วย
うんうん。
ในปราสาทน่าจะมีหนังสืออันล้ำค่าในอดีต เขาน่าจะรู้เกี่ยวกับลมหายใจของปีศาจร้ายดีกว่าฉันนะ
えー、
งั้นเหรอท่านพ่อ
あれ？
จะว่าไปเขามาหาบ่อยๆจนถึงเมื่อหลายปีที่ผ่านมาแต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลยนะหมู่นี้ท่านพ่อทำอะไรอยู่น่ะ เออ
実は。
ท่านเทพธิดาคุณพ่อของไลท์น่ะ หืม
うーん。
งั้นเหรอ
ねえ。
มีสมุดบันทึกของท่านพ่อไลท์หรือผลงานค้นคว้าวิจัยหลงเหลืออยู่บ้างไหมล่ะ
えーっと。
ถ้าจะหาข้อมูลมามากกว่านี้ก็ต้องหาเอกสารพวกนั้นเท่านั้นแหละ
うーん。
นั่นสินะ
えーっと。
ท่านแม่คงเป็นคนจัดการข้าวของของท่านพ่อในนั้นอาจจะมี อ่าของที่ท่านแม่ไม่เคยให้ฉันดูก็ได้ ท่านอาจจะปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้
うーん。
นั่นสินะไลท์ ต้องไปในวังแน่เลย คิดไปเองก็ไม่มีอะไรขึ้นมาหรอกเราไปถามท่านราชินีเลยตรงเลยดีกว่า
うん。
แต่ไม่รู้ว่าท่านแม่จะตอบตามความจริงหรือเปล่านะอีกอย่างท่านแม่ไม่ยอมฟังสิ่งที่ฉันพูดด้วย
もう
กลัวอะไรอย่างนั้นเล่าตอนที่เราตอนที่มาช่วยพวกเรายังอาจหาญขนาดนั้นเลย
大丈夫。
ฉันก็จะตามไปด้วยนะไปด้วยกันเถอะ
おお。
โนบิตะ
うん。
นั่นสินะ
ありがとう。
ขอบใจนะไปกันเถอะต้องลองถามท่านแม่เรื่องลมหายใจปีศาจร้ายแล้วอืม
ありがとう。
ขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะฮะท่านเทพธิดา จัดไปเหมือนตอนนี้เป็นเนื้อเรื่องรัวๆเลยว่ะ โอเคต้องไปที่วังแล้วแหละถ้างั้น ไม่ใช่เฮ้ยผมไม่ได้จะกินโถ่กดผิด งั้นเดี๋ยวเราต้องไปที่วังป่ะเดี๋ยวขอลองดูนะ
ごちそうさまでした。
อ่าไปคุยกับทหารหน้าวังเฮ้ยเนื้อเรื่องรัวๆเลยว่ะ นี่แหละที่ผมชอบนะครับ โอเคไปไปที่วังกัน เอาละครับมาถึง แล้วแล้วก็มาถึงแล้วมันให้คุยกับใครวะคนนี้ป่ะ มีเรื่องจะถามท่านราชินีงั้นเหรอท่านไหลก็มาด้วยเหรอเข้าใจละถ้าเตรียมพร้อมแล้วฉันจะนำทางไปได้เลยนะอืมช่วยหน่อยนะจัดไป เอาละว่าได้เข้าวังอีกรอบ
さて。
ไลท์มีธุระอะไรงั้นเหรอถึงได้พาพวกคนจากต่างดาวมาด้วยนะ
あのね。
วันนี้ผมอยากถามท่านแม่นะครับ
ほう。
อยากถามเหรอเรื่องอะไรล่ะ
ね
ท่านแม่รู้ไหมว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเมืองข้างๆเกิดอะไรขึ้นที่เมืองข้างๆงั้นเหรอ
ほう。えーっと。
ตอนนี้เมืองข้างๆน่ะพืชพันธุ์เริ่มไม่แข็งแรงเริ่มเหี่ยวเฉาจู่ๆมันก็เกิดอาการขึ้นอย่างกระทันหัน ตอนนี้ ยังเกิดแค่เมืองข้างๆแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นที่เมืองนี้เมื่อไหร่นะ
あのね。
พวกเราเลยลองตรวจสอบโดยการหาข้อมูลจากหนังสือเก่าๆบ้างไปถามกับคนที่รอบรู้เรื่องในอดีตบ้าง
えーっと。
ก็เลยคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้น่าจะเป็นสัญญาณของลมหายใจแห่งปีศาจร้าย
ねえ。
ท่านแม่พอจะรู้อะไรบ้างใช่ไหมอ่ะถ้ารู้ก็อยากให้บอกกันหน่อยนะ อืม พวกเธอถ้าจำไม่ผิดชื่อโนบิตะกับโดราเอมอนใช่ไหม เออครับ
何？
ใช่ฮะ
さて。
ของวิเศษกับยานอวกาศของพวกเธอที่เรายึดมาไว้น่ะ
いいでしょう。
เราจะคืนให้ แล้วรีบออกจากดาวดวงนี้ทันทีเลย เอ๊ะ
え？
ทำไมจู่ๆถึงได้ ก็บอกว่าจะคืนให้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรไม่เกี่ยวกับพวกเธอนี่นะ ท่านแม่ หมายความว่าไงน่ะ หมดเรื่องคุยแล้ว หยุดยั้งปกป้อง พาเด็กพวกนี้ออกไปข้างนอก
それで。
ขากลับคืนของวิเศษทั้งหมดให้พวกเขาด้วย แล้วเตรียมยานอวกาศให้พร้อมที่จะแบกออกไปทีหลัง ครับผมขอรับ เอาจะคืนให้ของให้เฉยเลย
え？
เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย
わわわわ。
เรายังคุยกันไม่จบเลยนะ เอาเราออกไปก่อนว่ะ แล้วไลท์อ่ะ ท่านไลท์จะเอายังไงครับ ฉันยังมีเรื่องที่ต้องถามท่านแม่ ฉันไม่ยอมกลับจนกว่าจะได้คำตอบ งั้นเหรอ ท่านไลท์พยายามเข้านะ ไปละ โอ้ย มารอข้างนอก เป็นห่วง เป็นห่วง งั้นก็ได้ของวิเศษคืนหมดแล้วดิ ไม่น่าเชื่อ จู่ๆก็จะคืนของวิเศษให้เรา นึกยังไงถึงคืนมาน่า ไม่เข้าใจเลย บอกให้รีบออกจากดาวดวงนี้ไป เรายังไม่ได้ฟื้นคืนสภาพฟาร์มให้เป็นเหมือนเมื่อก่อนเลยนะ
やれやれ。
นั่นสิ แล้วก็ยังไม่ได้คำตอบเรื่องลมหายใจปีศาจร้ายด้วย
うん。
ไลท์จะคุยกับท่านราชินีรู้เรื่องไหมน่า เห็นยังไม่ยอมออกมาสักที
はあ。
ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงหรอก รอจนกว่าเขาจะออกมาแค่นั้นแหละ
はあ。
นั่นสินะ อืม นั่งรออย่างนาน รอแล้วรอเล่า ไม่ออกมาสักทีนะเนี่ย อืม ยังคุยไม่จบเลยไงนะ มาแล้วมาแล้ว
あ
หืม ไลท์
ね
คุยเรื่องอะไรบ้างน่ะ อืม
え。えーっと。
ไลท์
え？
โนบิตะโดราเอมอน รอฉันอยู่เหรอ
えーっと。
อืม เป็นไรไหมไลท์ ดูไม่ร่าเริงเลย
えーっと。
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
でもね。
แต่ว่า
実は。
ฉันมีเรื่องอยากจะบอกทุกคน รีบกลับไปที่ฟาร์มกันเถอะ โอเค
え？
ไลท์ ดีละไม่อยากวิ่งพอดี
えーっと。
โดราเอมอน ไลท์ดูแปลกๆใช่ไหมอ่ะ
うん。
นั่นสินะ ยังไงก็ต้องรีบตามไปฟังกันละเนื้อเรื่องรัวๆครับ ใครดู part นี้คุ้ม อ้าว ให้วิ่งเองด้วย เดี๋ยวดู อ่า mission ล่าสุด กลับไปที่บ้านของทุกคน โอเค จัดไป เนื้อเรื่องรัวๆครับ จัดเต็ม ทำฟงทำฟาร์มอะไรวันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขายของด้วย เฮ้ยหวัดดี กากัง โอเค อ่า คุณแซลลี่
実は。
เจอใครเพิ่มนิดหน่อยผมก็ทักหมดนะครับ โอเค ถึงฟาร์มละ เดี๋ยวแวะขายของแป๊บ น่ารักนะเนี่ยไอ้ตุ๊กตาชิซุกะเนี่ย หุ่นไลกา อันนี้ขายเลยแล้วกัน ไม่เก็บละ เผื่อได้เงินมาเพิ่มหน่อยๆ เอาละครับ กลับมาฟังเรื่องราวที่บ้าน
実は。
ฉันคุยกับท่านแม่หลังจากที่โนบิตะกับโดราเอมอนออกจากปราสาท ได้รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองข้างๆอยู่ในขณะนี้มีโอกาสที่จะเป็นสัญญาณการเกิดลมหายใจของปีศาจร้ายน่ะ เฮ้ย
そんな。
ไม่จริง ลมหายใจของปีศาจร้ายนั่นน่ะเหรอ คาดว่าในไม่ช้าลมหายใจของปีศาจร้ายก็น่าจะมาถึงฟาร์มนี้เช่นกัน
そんな。
ฟาร์มเราอุตส่าห์โตขึ้นได้ขนาดนี้แล้วนะ โนบิตะ โดราเอมอน ไจแอนท์ ซูเนโอะ แล้วก็ชิซุกะ
うん。
ท่านแม่คืนยานอวกาศให้แล้ว ให้รีบกลับไปที่ดาวของพวกเธอเลยนะ
え？
เอ๊ะ ทำไมล่ะ
それはね。
เพราะว่าพวกเธอไม่ใช่คนของดาวดวงนี้ แล้วก็ไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนี้มาตลอดด้วย พวกเราไม่อยากให้โนบิตะกับเพื่อนๆต้องมาประสบภัยอันตรายน่ะ อะไรกันเล่า
ありがとう。
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยมาตลอดนะ ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ฉันก็สนุกมากเลยล่ะ ที่ได้อยู่กับทุกคน ทำไมพูดเหมือนจะลาจากกันอย่างนั้นล่ะ
ううん。
ไม่ใช่ว่าเหมือนหรอก เราต้องลากันจริงๆ
ねえ。
อะไรวะเนี่ย จะจบตรงนี้เหรอ เอ๊ะ โตต้อน ชิลูป ลัวน่า แล้วก็ปิโก้ พวกเธอคิดว่าไงล่ะ อืม
えー、
เรื่องยากๆ ฉันไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะแต่ว่าฉันมีบ้านให้กลับก็ควรจะให้ความสำคัญกับบ้านนะ
けど。
โตต้อนนาย
そうだな。
มันคงเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติน่ะ คงเกินกว่าที่พวกเราจะทำอะไรได้ ถึงพวกเราจะอยู่ที่นี่ก็ทำอะไรไม่ได้ ทำไมชีลูฟถึงพูดอย่างนั้นล่ะ
ええ。
ฉันก็คิดเหมือนกับไลท์นะ พวกเธอทุกคนกลับไปเถอะ ฉันจะหาทางช่วยเมืองนี้เอง
そんな。
ลัวน่าจัง
うん。
ถ้าบรรลุเป้าหมายแล้วควรกลับไป ลมหายใจปีศาจร้ายน่ะไม่เกี่ยวกันหรอก ถ้าเป็นปิโก้ก็พูดแบบนี้สินะ
なんだい。
ทุกคนคิดว่าให้พวกเรากลับไปดีกว่ากันเหรอ บอกว่าไม่เกี่ยวกับพวกเราเหรอ อะไรกัน
うん。
เฮ้ย โนบิตะกลับกันเถอะ ไม่มีอะไรที่พวกเราทำได้แล้วล่ะ
ううん。
ทุกคน แล้วทุกคนในเมืองที่ดูแลเรามาอย่างดีล่ะ จะให้กลับไปทั้งอย่างนี้ได้ไงกันล่ะ งั้นจะให้ทำไงเล่าก็ไม่รู้สาเหตุไม่ใช่เหรอว่าเราจะช่วยพวกเขาไม่ได้น่ะ
なんだい。
ช่วยไม่ได้นี่นะซูเนโอะ อะไรกันเล่า ก็มันจริงไม่ใช่หรือไง
もう。
โนบิตะ ซูเนโอะ อย่าทะเลาะกันนะ
おい。
ฉันเห็นด้วยกับโนบิตะนะ ใครจะยอมทิ้งเพื่อนๆไว้ที่นี่กันล่ะ จริงไหมโนบิตะ
そう。
ใจแอน ใจแอนก็เอากับเขาด้วยเหรอ
あのね。
ซูเนโอะพูดถูก เราอาจจะทำอะไรไม่ได้ก็จริง แต่ฉันไม่ยอมตัดใจแค่นี้หรอก
ねえ。
ทุกคนมาช่วยกันเถอะ ว่าจะพอมีอะไรแก้ไขปัญหาได้บ้าง อาจจะมีอะไรที่เราพอทำได้นะ
はあ。
เฮ้ย โนบิตะเนี่ยพอตกลงแล้วไม่ยอมฟังกันเลยสินะ
よーし。
ฉันจะช่วยด้วยนะ ถ้ารู้สาเหตุก็อาจจะใช้ของวิเศษแก้ปัญหาได้นะ โดราเอมอน
ええ。
ฉันก็จะช่วยด้วยนะ ถ้าเราช่วยกันคิดแล้วก็คงนึกอะไรดีๆออก
ありがとう。
อ่า ชิซุกะขอบคุณนะ เอ้ย ขี้โกง ฉันกลับคนเดียวไม่ได้ด้วยสิ อีกอย่างจริงๆ ฉันก็อยากช่วยด้วยเหมือนกันแหละ ซึเนโอะ
でも。
ถ้าเกิดอะไรอันตรายขึ้นแล้วก็โดราเอมอนต้องใช้ของวิเศษช่วยนะ อืม
よし。
ไลท์ พวกเราจะอยู่ต่อนะ
もう。
พวกเธอ เข้าใจสถานการณ์จริงๆเหรอ ที่นี่อาจจะอันตรายก็ได้นะ
うん。
เรารู้อยู่แล้วล่ะ
あのね。
ไม่ เราไม่รู้แม้แต่สถานการณ์หรือวิธีแก้ไขปัญหา พวกเธอ มีที่ที่จะต้องกลับไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องมาเผชิญอันตรายหรอก
うん。
อืม แต่พวกไลท์ก็ยังอยู่ที่นี่นี่นะ ฉันเป็นเจ้าชายของที่นี่ จะทิ้งดินแดนและเมืองแห่งนี้แล้วหนีไปไม่ได้หรอกนะ อีกอย่าง จะให้ทิ้งสถานที่อย่างนี้ที่ท่านพ่อรักษาเอาไว้ แล้วหนีไปมันมันไม่ได้หรอกนะ
大丈夫。
พวกเราก็จะอยู่ที่นี่ด้วย
だって。
พวกเราสัญญาแล้วนี่นะว่าจะช่วยให้ฟาร์มนี้กลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิมน่ะ ยังมีอะไรที่อยากทำอีกเยอะแยะเลย จะปล่อยให้จบเท่านี้ไม่ได้หรอก
ねえ。
นะทุกคน
うん。
อ่า นั่นสิ
うん。
โนบิตะ แต่ว่า
ねえ。
เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ ร่วมมาเชิญหน้าพร้อมกัน ปกป้องฟาร์มของทุกคนสิ
ありがとう。
โนบิตะทุกคน ขอบคุณนะ
おいおい。
อะไรน่ะร้องไห้อยู่เหรอ ไม่เห็นต้องร้องเลยเรื่องแค่นี้เอง เราทำสิ่งที่เราต้องควรทำน่ะ ฮ่าฮ่า พวกเธอเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆเลย ขอโทษนะ ช่วยรอจนกว่าฉันจะสงบใจลงหน่อย แล้วจะเล่าเรื่องที่คุยกับท่านแม่ให้ฟัง โอเค ต้องรอให้สงบใจก่อนใช่ไหม ไหนดูดิ quest ต่อไปคือ ความรู้สึกของราชินีถามเรื่องนี้จากไลท์ โอเค ผมว่าจริงๆ part นี้มันยาวแล้ว เดี๋ยวไว้ถาม part หน้าแล้วกัน เดี๋ยวเราเคลียร์เรื่องงานในสวนก่อนนะครับ แรงก็ยังเหลือด้วย เพราะว่าพวกนั้นรดน้ำต้นไม้ให้นะครับ เดี๋ยวผมไปขุดแร่ทำอะไรแล้วก็เดี๋ยวกลับมานอนแล้วกัน เอาละเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ ผมเก็บทุกอย่างละ ไอ้พวกที่รดน้ำต้นไม้ก็ทำงานดีนะครับ รดให้หมดเลยแต่เสียดายมันมาทำแค่สองวันอยู่
あれ？
รอให้สนิทมากกว่านี้ก่อน แล้วค่อยว่ากันอีกที
やれやれ。
ใน part ถัดไปแล้วกัน นี่เราสามารถคุยเรื่องนี้ต่อได้นะ แต่ไว้ทีหลังดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาคุย
なんだい？
part หน้านะครับ โอเค ไปนอนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม สำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย